สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ มาดูนะฮะ มีเด็กไม่ยอมลง <laughs> ไอ้ไอ้เขียนนะครับ โอ้ยไอ้จะเอาหญ้าให้งัว โอ้น่ะเงยหน้าพอดีโอ้น่ะเท่เท่ไปหาลุงสีไป เร็วไปไปหาลุงสีไปเร็ว ปอนโนนอยู่ใส่น่ะเร็ว โอ้ย อ่ะรถติดแล้ว ไอ้ก็ลงแม่ ไอ้เมื่อยแล้วเนี่ย เข็นนอเนี่ย เร็ว โอ้ยบ่อยากยกบ่อยากลงนะครับเดี๋ยวเอาสักรอบนึงนะครับ ถอยหลังเว้ยเบิ่งเด้อลูกผู้ใดเนี่ยยิ้มเป้ยเป้ยเป้ย เอาให้เพิ่นเล่นสนุกก่อน นะครับ ไปไปหาอ้วนก่อนไป เร็วไปโชว์อ้วนกับขนุน เร็ว นะครับ ว้าย เพิ่นฟินนะครับ เงยหน้าเงยหลัง ถ้าไม่ ถ้าไม่เห็นรถเข็นผมจะไม่วิ่ง ติดใจนะดูนะดูดูดู ว้าบ่ยอมลงอ่ะรีปลาเดือน แม่นให้เฮาเฮาสิเอาเพิ่นลง เฮิน คักแม่นแล้ว เฮาจะบ่ได้หญ้าให้งัวนะ งาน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 โนมาแล้ว เฮินนั่งมันยิ้มล่อเลยพุ่นน่ะ โนมาแล้วไป เร็ว ยาก มามาหอยายละ ลงบาทเนี่ย เร็วเร็ว
เพื่อนกินข้าว จะออกมากินข้างนอก
เฮ้ย โดดลงมาเร็ว เร็วปึ๊บ ต้ม
เก่งจังเลย
ไอ้กินข้าวแป๊บนึงไป มาเร็ว เออเดี๋ยวไอ้จะมาเข็นให้อีกมาเร็วๆ ไอ้บกเข็นแล้วมันแดดแล้ว ยาให้ง่วงยังบ่มีอยู่เนี่ย อ่า โอ้ยมีแหงเด้อ
นอนท่า แป๊บนึง
วันละเล็กวันละน้อยนะครับ ผมก็ไปเอาหญ้าก่อนนะฮะ เด็กเด็กน้อยเดินตามนะครับ ตอนนี้ลงสีก็ตัดหญ้ารอหลังบ้านใหญ่นะครับ เนี่ยมันต้องแวะเอ้ยต้องไปวิ่งตามเนี่ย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  ไอไปเอายาให้งัว นี่นะฮะ อย่าขึ้น อย่าขึ้นวิ่งตาม เดี๋ยวไอไปเอายาให้งัวก่อน นี่นะฮะ เราก็กวาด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  นะครับ นี่ มีเด็กน้อยวิ่งตามอยากจะขึ้นรถ นะครับ อ่า อ่าอยากขึ้นรถน้ำอ้ายเราวิ่งตามเลยบ่เนี่ยฮะ ไอเอายาให้งัว ดูนะสำรวจสำรวจ สำรวจ สำรวจนะครับ ไปแล้วไปหาลุงศรีเลย ไปไปหาลุงศรีไปแล้ว โอ้ลุงศรีอยู่พ่นผู้บ่เร็ว ไอ้สิกวาดเนี่ย นะครับ ผมกวาดนะฮะ กวาดหญ้าก่อน เขียนพี่โนนะ พี่โนไม่ยอมลง ลุงศรีก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ฮะ นี่นะครับ กวาด กวาดนะครับ อ่าตรงนี้ก็ พอได้นะครับ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วผมไม่เข็นให้นะฮะ อยากจะขึ้นนะครับ งานข้างหลังก็ หมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เจ้าด้วยนะกัดเจ้าด้วยนะ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวกันนะฮะ มีตัวห่วงนะ ได้ยินเสียงกุ๊กกับกุ๊กกับนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กนะครับที่ห่วงธรรมดานะ วันนี้ก็จันเจ้าเข้ามากับผมนะครับ ว้าย ตอนนี้ก็สี่โมงจะห้าโมงนะครับ ร้อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ จะมีหญ้าเป็น บางส่วนนะที่ตัดหญ้าให้งัวได้นะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่อง บ่าวซ่อน ชาแนล นะครับเจอกันใหม่นะที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ